อ้าวมาดูเรื่องของบอร์ดตลาดหลักทรัพย์สักนิดหนึ่งนะฮะล่าสุดก็มีการปรับเปลี่ยน
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็มีที่ comeback บอร์ดตลาดอีกหนึ่งวาระก็คือท่านประธานคนปัจจุบันศาสตราจารย์พิเศษดรกิติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์
ครับ
หลังจากที่หมดวาระในการดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการนะฮะล่าสุดก็ได้รับการแต่งตั้งต่ออีกหนึ่งวาระ อันนี้ก็เปิดเผยโดยคุณพรอนงค์บุษราตระกูลเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ก็ระบุว่าเมื่อวันที่สามกรกฎาคมนะฮะที่ผ่านมา คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์มีมติแต่งตั้งกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจำนวนสามราย หนึ่งเนี่ยอย่างที่บอก
ครับ
อาจารย์กิตนะฮะคุณกิติพงศ์สองเนี่ยคือคุณเพ็ญจันทร์จรีเกษม
ครับ
และสามอันนี้น่าสนใจ
ครับ
คุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์
อืม
โดยผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจะมีวาระการดำรงตำแหน่งสามปี ตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาคมเป็นต้นไป ทั้งนี้สำหรับกรรมการตลาดหลักทรัพย์สองคนที่พ้นจากตำแหน่งตามวาระในครั้งนี้เนี่ยก็คือมีอาจารย์กิต
ครับ
นะที่แต่งตั้งกลับมาแล้วนะฮะแล้วก็มีทางคุณโสภาวดีเลิศมนัสชัย
ครับ อืม
ทีนี้ไปดูกรรมการใหม่คุณเพ็ญจันทร์เนี่ย
ครับ
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการอิสระและประธานกรรมการตรวจสอบ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่า พี ที ที อี พี
ครับ
รวมถึงยังเป็นกรรมการบริษัทจดทะเบียนอีกหลายแห่งนะครับเช่นบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนและบริษัททิสโก้ไฟแนนเชียลกรุ๊ปจำกัดมหาชน ในรายของคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์
ครับ
ปัจจุบันเป็นกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Advanced Info Service ขณะเดียวกันก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการ ของ โอ อาร์
อืมใช่
ก็คือปตท.น้ำมันและการค้าปลีก
ครับ
ผมว่าเป็น movement ที่น่าสนใจนะสำหรับการแต่งตั้งกรรมการตลาดหลักทรัพย์ในครั้งนี้พี่สุประชัย
อือฮึ ครับ
คือในรายของอาจารย์กิตเนี่ยก็โอเคแต่งตั้งกลับ
อือฮึ แต่งตั้งกลับมาครับ
นะฮะเพราะที่ผ่านมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานบอร์ดตลาดก็ถือว่า
อือฮึ
มีสีสัน
อาๆ
เห็นผลงาน
ครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรม
อืม
จับต้องได้
ครับ
นะในส่วนของตลาดหลักทรัพย์ก็ยกตัวอย่างนะฮะการ
อืม
วางแนวป้องกัน
อือฮึ
เหตุร้ายเหตุด่วน
อา อา ใช่
นะก็ไม่ต้องรอให้เหตุมันเกิด
ครับ
เช่นอย่างกรณีล่าสุดเลย
อือฮึ
อิหร่านอิสราเอลยิงกันบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
อา
นะช่วงเสาร์อาทิตย์มีการตั้งกรรมการพิเศษประเมินสถานการณ์
ครับ ครับ อา ใช่
นะฮะแล้วก็ตัดสินใจออกมาตรการ
อือฮึ
ceiling floor สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อา ใช่
เพราะว่ามันเดาไม่ยากหรอกวันจันทร์ตลาดสภาพมันจะเป็นยังไง
<chuckles> ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ ก็ประกาศมาใช้ก่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์
อืม
จากเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือป้องกันหุ้นขาลง
อาใช่
นะแล้วเป็นการทำก่อนเหตุเกิด
อา
นะตรงนี้ถือเป็นพัฒนาการที่เราต่างก็เห็นนะครับ
ครับ
ฉะนั้นการตั้งอาจารย์กิ๊ดกลับมาผมว่าโอเคก็ก็ก็ว่าไปตามเรื่องราวตรงนั้นแต่ที่น่าสนใจเนี่ยคือคุณเพ็ญจันทร์กับคุณสมชัย
อืม ครับ อืม
ต้องถือว่าเป็นตัวแทนจากภาคเอกชนจากภาคธุรกิจ
อาๆๆอาใช่
ที่แท้จริงนะ อ่าผมว่าตรงนี้ดี
อืมๆๆ
ดีเพราะมันจะทำให้บอร์ดตลาดเนี่ยมีมุมมองที่เรียกว่าหลากหลายและก็ครอบคลุม
อะฮะ
ได้มากยิ่งขึ้น
อาเออๆใช่
คือถ้าให้ perfect เลยเนี่ยหรือ
ครับ
อาจจะเรียกว่ามีความครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ย
อือฮึ
มันอาจจะต้องมีตัวแทนของนักลงทุน ใช่ไหมฮะ
อ๋อครับ
มีตัวแทนของผู้ กำหนดกฎหมายใช่ไหมมีตัวแทนของ
อืมๆ ครับ
เอ่อเมื่อกี้ผมใช้คำไม่ถูกนะครับผู้กำหนดคือเป็นผู้
เหมือนพวก
ผู้บังคับใช้กฎหมาย
อาๆ อา
อ่า อาจจะเหมาะสมมากกว่า
เอ่อพวก regulator ประมาณนั้นนะ
ก็ก็ก็ได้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 นะ
ประมาณเออประมาณนั้นเออ อืม
เหลือแล้วก็คือเพื่อให้มันมีตัวแทนของ
ครับ
stakeholder ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ในบอร์ดนะฮะ
อาครับ
แต่วันนี้โอเคละมีตัวแทนจากภาคธุรกิจเข้าไปด้วยผมว่ามันก็จะทำให้การกำหนดนโยบาย
อือฮึ ครับ
นะฮะหรือการออกมาตรการในช่วงเวลาต่างๆเนี่ยมันจะมีความเหมาะสมและก็สอดคล้องกับสถานการณ์มากยิ่งขึ้น
อืมๆนะครับอันนี้ก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับก็ถือว่า สอง ท่านที่เข้ามาใหม่เนี่ยน่าสนใจที่คุณวาพูดถึงนะคุณเพ็ญจันทร์นี่ก็อดีตก็คือ ซี เอฟ โอ ของปตทนะในยุคหนึ่งนะฮะต่อจากคุณพิชัย
อืม
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยรับไม้ต่อ ซี เอฟ โอ ปตทมาก่อนนะครับนะ
ถ้าดูจากโครงสร้างคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์ในปัจจุบันนะครับก็จะมีอยู่ สิบเอ็ด ท่านด้วยกันนะก็จะเป็นคณะกรรมการที่ทางกลต.แต่งตั้งมาเนี่ยหกท่าน
ครับ ครับ
จากบริษัทสมาชิกของตลาดหลักทรัพย์สี่ท่าน แล้วก็ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์อีกหนึ่งท่านอันนี้เป็นโดยตำแหน่งอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
ก็อย่างที่บอก
อือฮึ
ถ้ามันมีการปรับโครงสร้างตรงนี้ได้
ครับ
ใช่ไหมให้มีตัวแทนจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนเนี่ย
อืม อืม
มันก็จะทำให้การกำหนดนโยบายใช่ไหมฮะมันมี ความสอดคล้องกับบริบทแล้วก็สถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้มากยิ่งขึ้นอ้าวก็ถือว่าเป็นพัฒนาการ สำคัญนะฮะ